กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิม Hasun Gamer และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากยุคไดโนเสาร์นะครับ ผมจะสามารถเอาตัวรอดได้ถึงกี่วันก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมนะ ผมจะเล่นใน map The Island นะครับคุณผู้ชมนะ ส่วนการตั้งค่าผมจะปรับการเก็บเกี่ยวทรัพยากรเป็นคูณ 2 นะครับ แล้วก็การ taming ไดโนเสาร์นะครับ การจับนะผมจะปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวละครไม่ปรับอะไรครับ เดิมๆ เริ่มเลย ไป พอตื่นขึ้นมาผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนแล้ว เพราะว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่ผมจำได้เนี่ยผมจำได้ผมถูกรถชนแล้วครับ พร้อมกับมีอะไรนะครับมาติดที่แขนของผม พอผมมองไปรอบๆนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะถูกส่งมาที่ต่างโลกซะแล้ว แม่จะเกิดใหม่ทั้งทีดันมาอยู่ในโลกล้านปีไปซะได้ คิดว่าจะไปในโลกแฟนตาซีซะอีก แต่ก็ยังดีนะครับ ในโลกนี้เนี่ยมีระบบที่เรียกว่าเลเวลที่จะทำให้ตัวละครเราพัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการเก็บหินเพื่อเก็บทรัพยากรนะครับ ไม้ก็สำคัญ ขวานไม่มีก็มือนี่แหละ แล้วก็คุยหญ้าครับ เก็บเบอร์รี่เพื่อเป็นเสบียงของเรา พอเล่นไปสักพักก็ level up ไปที่น้ำหนักครับ เพื่อที่จะได้แบกของได้เยอะ แล้วก็เรียนรู้การ craft skill ต่างๆนะครับ อย่างขวาน พอผมเรียนรู้การ craft skill ต่างๆมา ผมก็เริ่มทำการ craft อุปกรณ์เครื่องใช้อย่างขวานและ pickaxe มาครับ พร้อมกับ craft เสื้อกับกางเกงมาครับ เพื่อป้องกันอากาศหนาว ทำการใส่เข้าไปเสื้อครับกางเกง นี่เป็นไง พอได้อาวุธมาเท่านั้นแหละ ผมก็เริ่มห้าวทันทีครับ หน่อยละกันครับ เลเวลที่ 4 ฮะ โอ้โหเขาหนีผมว่ะ ผมจะเป็นสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนี้ ถึกมากครับ จิ้มครับ จิ้มค่อย พอจัดการเสร็จก็ทำการเอาเนื้อเอาหนังมาเป็นอาหารของเรานะครับผู้ชม ตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มหินฟาร์มไม้เพิ่มนะครับ โดยที่ผมเพิ่งสังเกตนะว่าในหินเนี่ยจะมีแร่เหล็กมาให้เรานะครับ แต่ว่าให้มาน้อยมากนะครับ แล้วก็มีแร่ flint มาด้วย หรือว่าหินไฟนะครับ ฟาร์มไปสักพักนะผู้ชมตัวละครเราเริ่มหนักครับ ก็จะเดินแบบ slow motion อย่างนี้เองนะครับ ก็เลยต้องอัพน้ำหนักเพิ่ม พร้อมกับทรัพยากรที่เราฟาร์มมานะผมก็เลยคิดว่าจะทำการเรียนรู้แปลนสร้างบ้านแล้วก็สร้างบ้านไว้แถวๆนี้นะครับ และทำเลที่ผมจะสร้างบ้านก็จะเป็นตรงนี้ครับ ใต้ร่มไม้วิวดีครับร่มรื่นริมชายหาด ผมทำการวางพื้นนะเป็นพื้นแบบชนิดแบบฟางนะครับ แล้วค่อยอัปเกรดทีหลังเป็นพื้นไม้พื้นหินค่อยว่ากันไปนะครับผู้ชมนะขนาดประมาณ 4x4 นะครับ พอผมวางเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเล็กไปนะครับ คิดว่าจะต่อเติมเพิ่มเล็กน้อย แต่ทรัพยากรเราก็ไม่พอครับต้องหาเพิ่ม พร้อมกับสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ในตอนนี้ครับ มันเต็มตัวผมไปหมดผมก็เลยคิดว่าจะทำกล่องเก็บของมาเพื่อที่จะเก็บของที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ เก็บลงไปนะผมได้ทำขึ้นมา 2 กล่องนะครับ พร้อมกับคราฟหนังสติ๊กมาใช้นะครับ เป็นอาวุธระยะไกลชิ้นแรกของผมนะครับ ชิ้นใหม่ พร้อมกับใช้หินเป็นกระสุนในการยิงนะครับ และเมื่อผมได้อาวุธมาใหม่มีหรือผมจะไม่ทดสอบครับ จัดไป นี่ไง นี่ตัวนี้ถึกครับ เรียบร้อย พอผมกลับมาดูที่ศพนะครับ สรุปน้องไม่ได้ตายครับ น้องแค่สลบ ผมกะว่าจะมาเนื้อซะหน่อย จากข้อมูลนะครับ ไดโนเสาร์ตัวไหนที่สลบนะครับ สามารถเอาอาหารให้น้องกินได้นะครับ แล้วค่าเปอร์เซ็นต์การ tame เนี่ยก็จะขึ้นเมื่อเต็มครับ น้องก็จะมาเป็นพวกเรา ผมก็ทำการหยิบน้องกลับบ้านครับ ว่าจะเอาไปอยู่ด้วยฮะ คลายเหงาครับ มาคนเดียวไม่มีเพื่อนครับ เล่นมานานเนี่ยยังไม่ได้วางเตียงเลย ถ้าตายนี่ไม่รู้จะไปเกิดไหนครับ ผมก็เลยทำการสร้างเตียงมาแล้วก็มาวางเตียงแถวๆนี้ครับ ในระหว่างนี้ครับกิจวัตรประจำของผมก็คือฟาร์มเวลครับ อัพเวล อัพน้ำหนัก craft ผนังเพื่อที่จะทำบ้านต่อ แล้วก็ ฟาร์มหิน ฟาร์มเหล็ก เอามาเก็บในกล่องอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรียนรู้ skill ต่างๆนะครับในการ craft ของ ผมก็ฟาร์มปกติครับ พบว่าตัวละครผมร้องนะครับ ดูเหมือนว่าตัวละครผมจะหิวน้ำนะคุณผู้ชมนะ วิธีแก้การขาดน้ำนะครับ ก็คือการเอาตูดลงไปจุ่มในน้ำนะครับ ตัวละครเราก็จะดื่มน้ำเองนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำทะเลยุคนั้นสงสัยเป็นน้ำจืดนะ เดินเล่นไปก็ไปเจอตัวอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ ผมก็เลยทำการทิ่มครับ สงสัยอะไรทิ่มไว้ก่อนครับ ทิ่มอะไรที่มันไม่ทำร้ายเรานะครับ ทิ่มอย่างเดียว ทิ่มมาสักพักน้องไม่เป็นไรครับ ปาหอกใส่เลย สรุปก็ไม่เป็นไรอยู่ดีฮะ ผมก็เลยไล่ต่อยกะว่าจะเก็บหอกเก็บไม่ได้ฮะ ก็เลยต้องการไล่ต่อยอย่างนี้ฮะ ดูเหมือนว่าน้องจะทำ damage กับเราด้วยนะผู้ชม ผมทำการไล่ต่อยน้องไปสักพักครับ ต่อยไปนานมาก ทนไม่ไหวก็เลยหยิบหนังสติ๊กมายิงครับ ขวานมาสับ โอเคสรุปน้องตาย แล้วก็ชำแหละดูครับ น้องได้เป็นไข่มุกน้ำมันแล้วก็คลิตินครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไว้ใช้ทำอะไรนะ เดี๋ยวน่าจะมีใช้ในอนาคตนะครับ พอทรัพยากรพร้อมครับ ผมก็ได้ทำผนังขึ้นมาครับ แล้วก็กะระยะวางไปครับ ผมก็วางกำแพงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ทำการวางพื้นส่วนในห้องของหน้าบ้านต่อ เพื่อที่จะทำเป็นบันไดทางขึ้นครับ เพื่อที่จะไม่ให้บ้านเราดูเล็กเกินไป ทำการวางโครงประตู แล้วก็เติมประตูลงไปครับ ผมว่าตอนกลางคืนเนี่ยลำบากครับ เพราะว่าเราไม่ได้คราฟคบเพลิงมาด้วย มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น ผมว่าจะ ตัดไปอีกทีตอนเช้าเลยนะครับผู้ชม ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับ ฟาร์มหิน ฟาร์มไม้ไปเรื่อยครับ พอทรัพยากรเราเยอะจากการฟาร์มเมื่อคืนนะ ผมก็ได้ทำการอัปเกรดบ้านเราจากบ้านฟางครับ เป็นบ้านไม้ขึ้นมา แต่นั่นแหละครับ ได้พื้นแค่2อันนะ เพราะว่ามันใช้ไม้จำนวนมาก ผมก็เลยต้องออกไปฟาร์มใหม่ ในขณะที่ผมออกมาครับ ผมเจอตัวอะไรไม่รู้นะครับ กำลังสู้กันอยู่ แล้วดูเหมือนมันจะไม่เป็นมิตร ถ้าผมเข้าไปผมคงจะตายแน่นอน ผมก็เลยเดินเก็บทรัพยากรแถวนี้ครับ ผมเจอเจ้าสามเขาแล้วครับตอนกลางคืน นี่ตอนเช้าพามาดู ผมได้เรียนรู้วิธีการคราฟอาวุธระยะไกลชนิดใหม่นะครับ นั่นก็คือธนู ผมว่ามันน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าหนังสติ๊กของผมที่มีอยู่ตอนนี้ และเมื่ออาวุธอยู่ในมือผมมีหรือผมจะไม่ทำสิ่งนี้ครับ เมื่อชีวิตมันสงบเกินไปไงคุณผู้ชม ไป ลุย จุกครับวิธีจุก อุ๊ยชิบหายละชิบหายละ แล้วผมจุกไง ตอนนี้หน้าเหลือเฟือแล้ว อุ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบตายกระดูกหัก ชิบหายแล้ว โอเคขอโทษผมตกตาย เฮ้ย อุ้ย ลาก่อน เมื่อชีวิตมันสงบสุขเกินไป เมื่อกี้ฝันว่าอะไรนะ เมื่อกี้มันฝันอะไรแปลกๆนะ ใครเนี่ยคุณโทษพี่ผมโทษ นั่นแหละครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นบทเรียนนะครับกลับมาล่าสัตว์เล็กของเราดีกว่าแล้วรู้ว่าสู้ไม่ไหวก็อย่าไปสู้เลยดีกว่าครับ รอพร้อมเมื่อไหร่ค่อยบวก เมื่อมันเดินอยู่ข้างบ้านผมขนาดนี้มีหรือจะยอมครับก็ต้องจัดให้หน่อยละกันนะครับ วิ่งครับวิ่ง วิ่งหนี ติดหินแล้วดิ อุ้ยมาช่วยกันนี่หว่า2ตัว เฮ้ย1ตัวยังไม่รอดเลยนี่2เลยเหรอ ยิงขาครับ ให้เข้าเนื้อ อุ้ยโดนนั่นไง ติดบั๊กครับกินนี่มาแล้วเนี่ย ได้เวลา เอ้าฆ่าได้เว้ย แต่ EXP ไม่ขึ้นว่ะขึ้นน้อยนั่นแหละครับผู้ชมดูเหมือน EXP ที่เราได้เนี่ยจะได้น้อยเกินไปผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะฆ่าตัวไทรเซราทอปส์เท่าไหร่ครับ แหมเมื่อกี้เพิ่งบอกจะไม่ฆ่าไปอยู่ครับแต่เห็นแล้วมันอดไม่ได้ไงมันแค้นครับมันแค้นมันต้องแบบ ต้องจัดซะหน่อย นี่นะติดบั๊กพอดีผมก็เลยยิงฟรีครับช็อตนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับชำแหละเอาเนื้อเหมือนจะได้เยอะนะครับเนื้อกับหนังแล้วก็ได้เป็นกระดูกแล้วก็ได้เป็นเข่ามาด้วย เดินเดินอยู่นะมาเจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชเลเวล1นะเพราะว่ามันไม่ทำอะไรผมไงถ้ากินเนื้อเนี่ยมันน่าจะโจมตีผมแหละผมก็คิดว่าจะทำการจับกุมมันนะครับแต่ว่าไม่รู้จะจับยังไง ผมก็เลยให้ ChatGPT ช่วยครับโดยการจับต้องใช้อันนี้นะครับคุณผู้ชมในการล่ามขามันไว้แล้วก็ ขาเป็นกระบองมานะครับเพื่อที่เอาไปตีให้ไดโนเสาร์เนี่ยสลบ พอไดโนเสาร์สลบนะครับเราก็จะทำการเอาเบอร์รี่นะครับยัดเข้าไปในตัวไดโนเสาร์ ปฏิบัติการเริ่มได้ฮะผมทำการหยิบขึ้นมาไง เดินเข้าไปแล้วทำการเหวี่ยงไง และนิ่งครับจับนี่ไงติด ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ครับไดโนเสาร์วิ่งหนีแน่นอนแล้วทำการทุบครับทุบเรื่อยๆโอ้ยนี่ไงสลบคุณผู้ชมนี่ฮะ แล้วก็ยัดพืชให้มันนะครับหวังว่าตัวนั้นจะไม่มานะ เอ้ยตัวนั้นหายไปไหนแล้ววะ ไอตัวที่มันโหดๆอ่ะ ในที่ระหว่างผมเทมไดโนเสาร์ตัวนั้นนะผมก็คิดว่าผมอยากจะจับนกอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับทำการเหวี่ยงแล้วจับเข้าให้ครับทำเหมือนเดิมแบบที่เราจับไดโนเสาร์ครับในการตีมันนะครับทำให้มันสลบครับคุณผู้ชม เอ้ย สลบเรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการเติมตัวนี้จะกินเนื้อครับ เราจะยัดเนื้อเข้าไปแทนให้นกตัวนี้เขากินนะ เบอร์รี่ test ผม test 2อันเผื่อมันกินพืชด้วย นี่เราก็ดูหลอดค่า tame เราสามารถนำเบอร์รี่สีดำนี้นะครับ ยัดให้มันได้นะครับ เพื่อเพิ่มค่าสลบนะครับ เมื่อเรากดให้มันกินเนี่ย ค่าสลบก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ ในระหว่างที่เราจับนกนะครับ ตัวนี้ก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ที่เรา tame ไว้ มีชื่อว่าพาราซอ อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับ ภาษาอังกฤษอาจจะมีผิดแปลกเล็กน้อย เจอศัพท์ใหม่ก็ขออภัยด้วยนะ ผมก็จะได้ทำการ craft ที่ขี่นะครับคุณผู้ชม แต่ผมหาไม่เจอไง หาอยู่นานผมก็เลยทำการ search ชื่อเอาก็เลยเจอนะครับ ก็เรียนรู้มาแล้วก็ทำการ craft ครับ มาให้น้องใส่ แต่ว่าปัญหาคือวัตถุดิบไม่พอต้องฟาร์มเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม มาแล้วนี่ครับผม craft มาแล้ว แล้วก็ทำการใส่ตรงนี้นะครับ กระโดดขี่ achievement ปลดล็อกครับ นี่ไง ขี่แล้ว แล้วก็ความสามารถพิเศษน้องนะครับ สามารถเก็บพวกเบอร์รี่ให้เราได้นะ เห็นป่ะ ขึ้นมาเยอะมาก เวลาผมกดคลิกเนี่ย คลิกตีนะครับ ถ้าตีติดต้นไม้ก็จะได้ไม้มาด้วย แล้วก็ skill คลิกขวานะจะเป็นการสแกนอาณาเขตนะครับ มันจะมีจุดสีแดงขึ้นว่าจุดนั้นเนี่ยมี monster ที่อันตรายนะครับ ตรงนั้น ผมจะไปดูสรุปว่าเจอจริงๆครับคุณผู้ชม เป็นตัวที่สามารถโจมตีเราได้นะครับ ถึงจะตัวเล็กแล้วแต่ก็พริกขี้หนูนะตัวนี้ ทำให้ผู้เล่นใหม่หลายคนตายได้ แต่ผมมีไดโนเสาร์ของผมไง ซึ่ง damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ แต่อยู่นานครับ โอเคกว่าจะตาย แน่นอนครับคุณผู้ชมไดโนเสาร์กินพืชครับ damage ก็จะเบาปกตินะครับ แต่ว่าพวกฟาร์มทรัพยากรเนี่ยน่าจะได้เยอะนะครับ ก็เลยเอามาฟาร์มต่อ พอเล่นมาสักพักนะครับ ก็เกิดความมั่นใจที่จะจับเจ้าสามเขาตัวนี้นะครับ แต่ถ้าแบบจับธรรมดาคงจะไม่ไหวครับ ผมก็เลยล่อเจ้าสามเขาตัวนี้ให้มาติด bug ตรงนี้นะครับมาถ้าใครเห็นแง่งไม้คู่กันแบบนี้นะครับ สามารถล่อมาให้ติด bug แล้วก็ทำการยิงนะครับ ใช้หนังสติ๊กยิงให้สลบนะครับ ถ้าใช้ธนูเนี่ย เจ้าสามเขาจะตายก่อนนะคุณผู้ชม ก็ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะสลบ ไม่ไหวก็ทุบครับ ทุบ ทุบ อ้าวพัง พังทำไงซ่อมก่อนแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ ทุบ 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 โอเค สลบ ขอทำการยัดเบอร์รี่ อันนี้ไม่ใช่นะ ยัดไป เบอร์รี่ สีแดง ขาว ยัดให้หมดครับ อะไรที่เป็นเบอร์รี่ เอาดำด้วยครับ เพื่อเพิ่มค่าสลบ ทีนี้ก็รอ และในที่สุดเราก็จับได้นะครับ เจ้าสามเขาไทรเซราทอปของเรานั่นเอง แล้วก็หาที่ขี่สักครู่นะครับ พอผมครับที่ขี่ของเจ้าสามเขาได้นะครับ ก็ทำการเอามาใส่ แล้วก็ลองขึ้นขี่ดูครับ ดูเหมือนว่าการเดินเนี่ยจะช้า แต่ว่าเมื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากรจะได้เป็นเบอร์รี่เยอะมากครับ แล้วก็ได้เมล็ดมาทำการเพาะปลูกด้วย พอผมใช้เจ้าสามเขาฟาร์มได้สักพักนะครับ ก็ได้เบอร์รี่เป็นจำนวนมากครับ แต่ว่าผมจะเลือกเก็บแค่เบอร์รี่ดำเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ทำยาสลบในต่อไปนะครับ เก็บเบอร์รี่เล็กๆน้อยๆส่วนที่เหลือทิ้งครับคุณผู้ชมเยอะมาก ระหว่างนี้ผมก็ทำการต่อเติมกำแพงครับ อัพบ้านให้เป็นไม้เสริมบ้านแล้วก็ทำห้องต่างๆขึ้นมานะครับ ต่อเติมบันไดเพื่อที่จะขึ้นไปชั้น2 แล้วก็ทำการวางหลังคาให้เรียบร้อยนะครับ และในที่สุดผมก็วางหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้เรียกว่าพื้นบ้านชั้นที่2ดีกว่า เพราะว่าข้างบนอาจจะมีต่อเติมเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ในตรงส่วนนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ มีหน้าต่างระบายอากาศนะผมก็จะทำการวางหม้อต้มไว้บริเวณนี้ และฝั่งด้านซ้ายครับจะเป็นกองไฟเล็กๆ2กองนะครับ ผมจะเอาไว้ย่างเนื้อเอาไว้กินอะไรประมาณนี้ ทำการวางโต๊ะไว้ตรงนี้นะเพื่อให้บ้านเราไม่ดูโล่งจนเกินไป แล้วก็จะทำการคราฟในส่วนของครกนะครับ เอามาไว้บนโต๊ะ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ 3 อันติดกัน เอาไว้ทำยาสมุนไพรในอนาคต และผมก็ขอวางเตียงตรงนี้ริมหน้าต่างนอนชมวิว พร้อมกับคราฟตู้เก็บของขนาดใหญ่ วางไว้เพื่อที่จะเก็บของในอนาคตครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ ARK ในวันนี้ชีวิตต่างโลกครับ ถ้าใครชอบและอยากให้มีต่อก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย